สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง คนยากจนทำบุญได้สมใจนึก คนที่เกิดมาขัดสนหรือว่ายากจนทำบุญได้ไม่สมใจ ทำอย่างไรจิตจึงจะไม่หม่นหมองในเรื่องนี้ ความจริงเรื่องของการทำบุญ โดยเฉพาะการให้ทานที่ทำกันเพียงเล็กๆน้อยๆ หรือทำเพียงครั้งเดียวแล้ว ได้เกิดในสุคติก็มีมากมาย แต่จะขอเล่าเรื่องที่อรรถกถาท่านเล่าไว้ในเขตูปมาเปตวัตถุ ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างจะยาว แต่นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงการทำทานเล็กน้อยแล้ว ได้เกิดเป็นเทวดา ยังแสดงธรรมะอีกหลายอย่างที่เราสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตของเราได้ด้วย เช่น การเลี้ยงลูกในทางที่ผิด การคบมิตรชั่วเป็นต้น เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง สมัยเมื่อประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ ในกรุงราชคฤห์นี้มีเศรษฐีที่มีทรัพย์มากหลายโกฏคนหนึ่ง เขามีลูกชายที่รักเพียงคนเดียว เมื่อลูกนั้นได้โตพอรู้ความได้ มารดาบิดาก็คิดกันว่า ทรัพย์สมบัติของเรามีมากมาย ถ้าลูกจะใช้วันละพัน จนมีอายุได้ร้อยปีแล้วตาย ทรัพย์ที่เราสะสมไว้ก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นอะไรที่จะต้องส่งลูกให้ไปเล่าเรียนวิชาให้ลำบากเปล่าๆ ให้ลูกอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเล่าเรียนให้ลำบากจะดีกว่า เศรษฐีบิดามารดาคิดอย่างนี้ จึงไม่ให้ลูกชายเรียนวิชาสักอย่างเดียว นี่พ่อแม่ที่คิดผิด เพราะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้วิชา พอลูกโตขึ้นก็หาภรรยาที่งดงามให้ ลูกก็เพลิดเพลินอยู่กับกามคุณทั้งหลาย เป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยโลภะโทสะและโมหะ คบหาแต่พวกนักเลง ไม่สนใจใยดีในการให้ทานและบำรุงท่านผู้มีศีลเลย ครั้นมารดาบิดาตายลง เขาก็ได้ใช้จ่ายทรัพย์อย่างฟุ่มเฟือย ให้รางวัลพวกนักร้องนักรำเป็นต้น ผลาญทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่สะสมไว้จนวอดวายไปในเวลาอันไม่นานนัก คนที่ไม่มีวิชาความรู้ มีทรัพย์สินก็ไม่รู้จักใช้ทรัพย์ ได้แต่หลงระเริงมัวเมาไปในกามคุณอารมณ์ คบหาแต่พวกนักเลง ไม่มีมิตรแท้ๆ มีแต่มิตรเทียมปอกลอก ทรัพย์สินที่ว่ามากมายก็หมดถึงสิ้นเนื้อประดาตัว จนต้องเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็ไม่มีปัญญาใช้หนี้ ที่ดินเรือกสวนไร่นาก็ถูกเจ้าหนี้ยึดหมด แม้แต่บ้านก็ไม่มีจะอยู่ เที่ยวขอทานเขาเลี้ยงชีวิตไปวันๆ ลูกเศรษฐีกลายเป็นยาจกขัดสนขึ้นมาทันที ต้องอาศัยนอนตามศาลา อยู่มาวันหนึ่ง พวกโจรมาประชุมกันที่ศาลานั้น เห็นเขายังหนุ่มแน่นก็ชักชวนให้ไปเป็นโจรอย่างพวกเขา ลูกเศรษฐีก็รับคำ โจรก็สอนวิชาของโจรให้ วันแรกที่โจรให้เขาทำงานก็คือ เป็นต้นทางคอยทำร้ายคนที่จะเข้ามาในเรือนที่พวกโจรนั้นกำลังปล้น พวกโจรปล้นเอาทรัพย์แล้วก็หนีไป ในเมื่อเจ้าทรัพย์รู้ตัวออกติดตามหาโจร ก็เห็นเขายืนเซ่ออยู่ที่ต้นทางอยู่โดยไม่รู้ว่าพรรคพวกได้หนีไปหมดแล้ว เขาจึงถูกจับได้ ถูกทุบมือทุบเท้า พาไปเฝ้าพระราชา ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ก่อนที่จะประหารชีวิต ให้จับมัดมือไพล่หลัง เฆี่ยนด้วยหวาย พาไปประจานไปตามท้องถนน คนทั้งหลายก็พากันมาดู ในจำนวนนั้นมีหญิงงามเมืองคนหนึ่ง เห็นเขาที่หน้าต่างเกิดความเมตตาสงสาร เพราะอดีตนางเคยเป็นนางบำเรอของเขา จึงเอาขนมต้มสี่ลูกพร้อมทั้งน้ำไปให้เขา โดยขอร้องผู้คุมว่า ขอให้เขาได้กินอาหารให้อิ่มก่อนตายเถิด ผู้คุมก็ยอม ในขณะนั้น ท่านมหาโมคคัลลานะเห็นความพินาศของชายนั้นด้วยทิพยจักษุ บังเกิดความกรุณา อยากให้เขาได้ทำบุญสักครั้งหนึ่งก่อนตาย ทั้งนี้เพราะเขายังไม่เคยทำบุญเลยตั้งแต่เกิดมา ถ้าเขาได้ทำบุญแล้ว เขาจะได้ไปเกิดเป็นภูมิพระเทวดา ท่านคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงได้ไปปรากฏกายต่อหน้าชายนักโทษนั้น เขาเห็นพระเถระแล้วก็เกิดความเลื่อมใส คิดว่าเราก็จะถูกฆ่าอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว อาหารนี้จะมีประโยชน์อะไรแก่เรา เราถวายพระคุณเจ้าจะดีกว่า ผลของทานนี้จะเป็นเสบียงสำหรับคนที่ไปปรโลกเช่นเรา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาคิดถูก แต่ก็มาคิดเอาเมื่อใกล้จะตาย ซึ่งก็ยังดีกว่าที่ไม่คิดเสียเลย ดังนั้นแล้วเขาจึงถวายขนมต้มสี่ก้อนกับน้ำดื่มแด่พระเถระ พระเถระรับมาก็นั่งฉันอยู่ใกล้ๆนั้น เพื่อให้เขาเกิดความเลื่อมใส ฉันเสร็จแล้วก็ลุกไป จากนั้นเขาก็ถูกตัดศีรษะ ด้วยบุญแม้เล็กน้อย ที่เขาได้ทำไว้ในบุญเขตอันยอดเยี่ยม เช่นท่านพระโมคคัลลานะ ผู้หมดจดจากกิเลสเช่นนี้ เขาจึงได้เกิดในหมู่เทพชั้นต่ำเป็นภูมิเทวดา คือเป็นรุกขเทวดาอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ใกล้ภูเขาลูกหนึ่ง ความจริงเขาควรจะเกิดในภพที่สูงกว่านั้น เพราะเขาได้เนื้อนาบุญชั้นเยี่ยมเป็นถึงพระอรหันต์แต่เพราะเหตุที่ก่อนตายเขามัวนึกถึงหญิงงามเมืองนั้นด้วยความรักว่า เราได้ไทยธรรมนี้เพราะอาศัยนางนี้เขาจึงได้เกิดเป็นเพียงรุกขเทวดา ต่อมารุกขเทวดานั้นเห็นนางนั้นเข้าไปเที่ยวในสวน ก็เนรมิตให้เกิดความมืด แล้วพานางไปอยู่ด้วยกันถึงเจ็ดวันทั้งแนะนำตนเองว่าเป็นใคร ฝ่ายมารดาของนางไม่เห็นนางก็ร้องห่มร้องไห้ตามหา คนทั้งหลายก็บอกให้ไปถามหาท่านมหาโมคคัลลานะดู เพราะท่านมีฤทธิ์มารดาของนางก็ไปถามพระเถระก็บอกว่า ในวันที่เจ็ดนับแต่วันที่นางหายไป นางจะไปปรากฏกายอยู่ที่ท้ายบริษัทที่มาฟังธรรมะของพระพุทธองค์ที่วัดเวรุวัน ฝ่ายนางนั้นก็ร่ำไห้อ้อนวอนรุกขเทวดาให้พามาส่ง เพราะเกรงมารดาจะเป็นห่วง เทวดาจึงพานางไปส่งไว้ท้ายบริษัท ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมะอยู่ที่วัดเวรุวัน แม้เทวดาก็ยืนอยู่ด้วย แต่ไม่แสดงกายให้ปรากฏ ฝ่ายชนทั้งหลายเห็นนางแล้ว จึงพากันถามว่านางหายไปไหนมา แม่ของนางเที่ยวตามหาคร่ำครวญจะเป็นบ้าเมื่อไม่พบนาง นางก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด ชนทั้งหลายฟังแล้วก็สงสัยว่า ลูกเศรษฐีผู้นี้ขวนขวายทำแต่บาปไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ทำไมเกิดเป็นเทวดาได้ นางก็บอกว่า เขาได้ถวายขนมต้มกับน้ำดื่มที่นางให้เขาแก่พระเถระ ด้วยบุญที่เขาทำจึงได้เกิดเป็นลุกขเทวดา ชนทั้งหลายฟังแล้วก็เกิดอัศจรรย์ใจว่าบุญกรรมแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่หว่านลงในเนื้อนาบุญคือพระอรหันต์ผู้เป็นเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมของโลกยังทำให้เกิดเป็นเทวดาได้ จึงพากันปิติโสมนัสในผลบุญนั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนี้ให้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนา ทายกทายิกาทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนาทายธรรมเปรียบด้วยพืช ผลทานย่อมเกิดแก่การบริจาคทายธรรมของทายกทายิกา ผู้ให้แก่ปฏิคาหกคือผู้รับนั้นพืชนาและการหว่านพืชนี้ ย่อมให้เกิดผลแก่เปรตคือผู้ละโลกนี้ไปแล้วและแก่ทายกทายิกาผู้ให้ เปรตทั้งหลายย่อมพากันบริโภคผลนั้น ทายกทายิกาย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทายิกาครั้นทำกุศลในโลกนี้แล้ว อุทิศให้เปรตทั้งหลาย ครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสวรรค์ นี่คือเรื่องของคนที่ทำบุญแม้เล็กน้อย และเพียงครั้งเดียวก็ยังไปเกิดในสวรรค์ได้ ท่านอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า ก็บุญเล็กบุญน้อย ที่เพื่อนของท่านทำนั้น ไม่มีพระอรหันต์มารับทานเลย จะได้ไปสวรรค์ละหรือ แต่ถ้าเช่นนั้นก็ขอเรียนแนะนำไปว่าในการทำทานกับผู้รับซึ่งแม้จะเป็นพระภิกษุธรรมดา คือไม่ใช่พระอริยะ ก็ขอให้ตั้งจิตอุทิศถวายแด่สงฆ์ คือพระอริยสงฆ์อันทรงพระคุณอันประเสริฐเถิด ทานของท่านนั้นก็จะเป็นสังฆทาน มีอานิสงส์นับประมาณมิได้ บุญจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจิตใจที่เลื่อมใสของผู้ที่จะถวาย ไม่เกี่ยวข้องกันกับของที่ถวาย ขอให้บอกเพื่อนของท่านด้วยว่า การทำบุญนั้นมิใช่มีแต่ทานที่ต้องอาศัยวัตถุ มีข้าวน้ำเป็นต้น ซึ่งมักจะต้องใช้ทรัพย์ซื้อมาหามาเท่านั้น ยังมีบุญอีกมากอย่างที่จะไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเลย ในบุญกิริยาวัตถุสิบอย่าง มีเพียงทานเท่านั้นที่จะต้องใช้ทรัพย์ บุญกิริยาที่เหลือไม่ต้องใช้ทรัพย์ใดๆเลย ก็สามารถทำได้ บุญกิริยาที่เหลือคือ ศีล การรักษาศีลห้า ศีลแปด ภาวนา การเจริญสมถะและวิปัสสนา อปาจายนะ การอ่อนน้อมถ่อมตน วยาวัจจะ การขวนขวายช่วยกิจการงานที่เป็นประโยชน์ ปฏิทาน การให้ส่วนบุญที่ทำแล้วแก่ผู้อื่น ปตานุโมทนา การอนุโมทนาในส่วนบุญที่มีผู้อุทิศให้ ธรรมสวนะ การได้ฟังธรรมะ ธรรมเทศนา การแสดงธรรมะ และทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง เมื่อเพื่อนของท่านขัดสนเรื่องเงินทอง ก็โปรดได้ทำบุญชนิดที่ไม่ต้องใช้เงินทองดังกล่าวนี้เถิด ซึ่งบางอย่างมีอานิสงส์มากยิ่งกว่าการให้ทานเสียอีก เช่น การรักษาศีล การเจริญภาวนาเป็นต้น ขอเพียงให้เข้าใจว่าการทำบุญทุกอย่างนั้น เพื่อขัดเกลาจิตใจให้เบาบางจากกิเลส มิใช่ทำเพื่อเพิ่มกิเลสมีความโลภเป็นต้น นี่เป็นทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ถูกตรงตามความเป็นจริงอันเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นโปรดใช้ปัญญาในการทำบุญทำกุศลทุกอย่าง แล้วการทำบุญของท่านนั้นจะมีผลมากเองโดยที่ท่านไม่ต้องหวังจะได้รับผลมากมาย ท่านก็ย่อมได้รับแน่นอน หวังว่าคำตอบนี้จะช่วยให้เพื่อนผู้ที่ฟังธรรมะนี้ได้คลายความหม่นหมองในใจไปได้ในเรื่องของการทำบุญโดยไม่ต้องอาศัยทรัพย์สินเงินทองใดๆ ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ